สวัสดีครับ คลิปนี้พิเศษนิดนึงนะครับ เอากิจวัตรประจำวันที่แอดมินไปทำทุกๆวันมาฝากนะครับ เป็นการไปส่งสินค้านะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าอยู่ในเส้น อุดมสุข หกสิบ นะฮะ แยกนี้ทางฝั่งขวามือเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นใหญ่ สาขาหนึ่งนะครับ ที่แอดมินมาฝากท้องอยู่บ่อยๆ แล้วก็ชอบมาทานกาแฟ เดี๋ยวขากลับจะมานะครับ อ่ะ อันนี้ก็ยังคงเป็นเส้น อุดมสุข หกสิบ นะครับ ซอยอุดมสุข หกสิบ นะครับ จะออกไปที่ถนนอุดมสุข โดยวันนี้ได้ออเดอร์จากทั้ง ช้อปปี และ ลาซาด้า นะครับ ลาซาด้า สามสี่ วันหรืออาทิตย์หนึ่งได้มาหนึ่งออเดอร์นะครับ นานๆครั้ง ช้อปปี ก็เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ก็ได้น้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องไปส่ง ที่ Shopee Express Shop นะฮะ เพราะว่าเป็นสินค้าจาก Shopee เขาอย่างที่บอกคือเขายัดเยียดให้นะครับ เปลี่ยนจากเคอรี่มาเป็น Shopee Express นะครับ ขนส่ง Shopee Express ยัดเยียดแบบสุดๆเลยนะครับ อันนี้ออกอุดมสุขแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับ ไปตามทางเนี่ยฮะ กล้องจะสั่นนิดนึงนะครับ เป็นกล้องจากมือถือไม่ใช่ กล้องติดรถยนต์นะครับ อยากให้ได้ความละเอียด สี่ เค นะฮะ ตรงนี้ฮะจะเห็น เจ็ดชั่วโคตรนะครับ ทำ อะไรอะอุโมงค์ระบายน้ำจากบึงหนองบอน แต่ตรงนี้มันบางนาตราดนะฮะ ไปลงมักกะสัน สี่ ปีแล้วนะครับ ตอนแรกบอกจะเสร็จสิ้นปีกลายเป็นยืดไปเสร็จ เดือนกุมภาหรือไงเนี่ยครับ งานโยธาของ หน่วยงานราชการก็เป็นอย่างเงี้ย สามสิบสี่สิบ ปีก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ ไม่พัฒนา ก็ถนนก็จะเหลือสองเลนครับ จากสี่เลนไปกลับก็จะเหลือสองเลนนะฮะ เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะคืนผิวจราจรสักทีนะฮะ อ่ากลับมาเส้นปกตินะครับ พอไปส่งที่ Shopee Express แล้วก็จะ ย้อนกลับมาเส้นทางเดินแล้วข้ามสะพานข้ามแยกศรีอุดมไป ส่งที่เคอรี่นะครับ เพราะว่า Lazada ขนส่งเป็นเคอรี่นะฮะ แต่ถ้าแต่ก่อนเนี่ยขนส่งมันจะเป็นเคอรี่ทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada จะสะดวกมากนะฮะ อันนี้เวลาได้สองออเดอร์จากทั้ง Shopee และ Lazada ก็ต้องมาส่งสองที่อย่างเงี้ยฮะ ลำบากมากนะฮะ อ่า อันนี้ก็ ดูไปครับ ค่อยๆไปไปเรื่อยๆนะฮะ จะเห็นว่ามันไกลจริงๆนะฮะ แล้วถ้ายิ่งช่วง อันนี้ก็เรียกว่าไม่ค่อยติดเท่าไหร่ บางช่วงนี้รถติดมากนะครับ ถนนอุดมสุข ใครอยู่แถวนี้น่าจะทราบนะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ก็มาเจอแยกอีกแล้วแยกเยอะ ซอยเยอะแยะนะครับ มันก็เลยไม่สะดวกนะครับ เวลาไปส่งที่ Shopee Express ขอเปลี่ยนขนส่งกลับคืนมาเป็นเคอรี่ก็ไม่ให้นะฮะ ทำไป สี่ห้า ครั้งไม่ให้นะครับ มาอ้างว่าอยู่ใกล้บ้านมันซึ่งมันไม่ใช่นะครับ ด้านซ้ายก็เดี๋ยวนี้ก็มีรถมาจอดขายของเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เตรียมแล้ว เตรียมที่จะถึง เตรียมที่จะเลี้ยวซ้ายแล้วนะครับ อ่า ได้เวลาเลี้ยวซ้ายแล้วนะครับ กลายเป็นว่าไปเจอรถติดอีก เพราะว่ารถแท็กซี่ที่จะออกเขาออกไม่ได้ ยังออกไม่ได้อีกคันนึงมาก็ ก็เลยติดไปนะครับ อ่ะ พอไปได้แล้ว ที่เห็นนะครับ สีแดงๆ Shopee Express ด้านขวามือเป็นอะไรอะ Flash นะครับ ติดกันเลย ในที่ว่างก็จอดเสียบเข้าไปเลยนะครับ ไปส่งแป๊บเดียว ไม่ต้องดับเครื่องนะครับ ในกรณีนี้ ไปส่งเสร็จกลับมาเลย ไม่รอรับใบเสร็จนะครับ นี่ฮะ เดินไปส่งแล้วนะครับ สองสาม เดือนก่อน ออเดอร์จาก Shopee ก็ก็เยอะนะฮะ ถือว่าเยอะวันละ ห้าถึงสิบ นี่ถือว่าเยอะแต่ หลังๆมาก็อยู่ดีหายไปเฉย ส่งเรียบร้อยแล้วครับ แป๊บเดียว ก็คือไปวางเสร็จแล้วก็กลับมาเลยนะฮะ เพื่อลดระยะเวลาในการอยู่สถานที่ให้น้อยที่สุดนะครับ เอาล่ะ ก็ เดี๋ยวต้องถอยออกแล้วนะครับ อันนี้ขอปรับกล้องนิดหน่อย อันนี้นะครับ Shopee Express สีแดง อยู่ติดกับแฟลชเลย นี่เปิดกระจกเสียงจะเข้ามาค่อนข้างดังนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ วกกลับเส้นทางเดิมนะครับ เลี้ยวขวาไปตาม ถนนอุดมสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามเส้นที่มาเมื่อกี้เนี่ยแหละนะฮะ ตรงจุดนี้ก็ ใช้เวลาเหมือนกันนะฮะ ถ้ารถต่อเนื่องนี่ก็จะออกยากนะครับ กะจังหวะดีๆ อ่า ได้ออกแล้วนะครับ เนี่ยฮะจะเห็นด้านซ้ายก็จะมีรถขายผลไม้ขายนู่นขายนี่นะฮะ ตอนนี้ช่วงบ่ายๆนะครับ อันนี้เพิ่งจุดนี้เพิ่งคืนผิวจราจรนะฮะ ถ้าเป็นแต่ก่อนสองเดือนก่อนก็ก็เหลือเลนเดียวเหมือนกันนะครับ ทนมา สามถึงสี่ ปีครับ ตั้งแต่ หกสิบ หรือ หกสิบเอ็ด เนี่ยแหละ อันนี้ หกสิบสี่ แล้ว ทำงานโยธากันมาราธอนถ้าเป็นต่างประเทศนี่เจอปรับ หัวโตแล้ว ประเทศไทยนี่ ช่วยผู้รับเหมารู้กันนะครับ ไม่อยากจะเข้าการเมืองแต่ก็ต้องพูดเพราะว่าการเมืองมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรานะครับ แยกกันไม่ออก มันเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรานะครับ ทางเท้าถนน อะไรหลายๆอย่างนะครับ แยกกันไม่ได้ อันนี้คืนผิวจราจรแล้วก็จริงแต่ด้านซ้ายก็ยัง ยังทำอะไรไม่ไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็ชอบมีรถมาจอด คราวนี้กลายเป็นเหมือนว่าจอดค้างเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยฮะ จะเห็นนะมีปูนมีอะไรยังวางอยู่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วคราวนี้พวกรถแถวนั้นก็ถือโอกาสจอดยาวเลยนะฮะ แทนที่จะได้สองเลนกลับมาจริงๆก็ก็กลายเป็นเหลือเลนเดียวเหมือนปกติเหมือนกับที่ทำนะครับน่าเบื่อมากอันนี้ซอยนี้ก็ ติดเหมือนกันนะครับพอดีจังหวะนี้ ยาว ไม่ต้องรอก็โชคดีไปนะครับ เดี๋ยวจากสองเลนก็จะ บีบเป็นหนึ่งเลนฮะ เหมือนตอนที่เรามานะฮะ พอดีช่วงนี้ถือว่าเรียกได้ว่าโล่งนะครับ ไม่งั้นก็จะเห็นรถติดยาวนะครับ บีบกัน คันข้างหน้านี่ เล่นปล่อยไอเสียมานี่คือต้องต้องปิดพัดลมแอร์นะครับ เป็นศูนย์เลยเพื่อไม่ให้ แอร์ดูด ลมข้างนอกมาไม่งั้นตายนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ เกินกว่าค่ามาตรฐานนะครับ ในกรุงเทพแล้วก็ทั่วประเทศไทย นะครับ อ่าก็ได้โอกาสที่จะคราวนี้ไม่ได้กลับเข้าซอยอุดมสุขหกสิบเดิมนะฮะ ตรงไปยาวเลย เพราะว่าจะไปเคอรี่ที่ ที่ใกล้แล้วก็สะดวกที่สุดนะครับ เคอรี่ปั๊มเอสโซ นะครับ ถนนเฉลิมพระเกียรติก็คือถนนอุดมสุขนี่แหละ แต่พอข้ามฝั่งไป ของถนนศรีนครินทร์ก็ได้ชื่อใหม่ว่าถนนเฉลิมพระเกียรติ เพราะว่าเป็นเส้นที่ไป สวนหลวงรเก้านะครับ อันนี้ก็ ขึ้นสะพานมาแล้ว ด้านหน้าที่เห็นก็คือรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลืองนะครับ ที่เพิ่งทดสอบไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะ ก็ถือได้ว่าสร้างเร็วนะครับ ด้านซ้ายเป็นโรงพยาบาลสินแพทย์เพิ่งเปิดได้ปีกว่าเองมั้งครับ ก่อนหน้านี้เป็นอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละนะครับ คราวนี้เป็น ถนน เฉลิมพระเกียรติแล้ว แต่จริงๆแต่เดิมมันก็คือถนนอุดมสุขแหละ นะครับ ได้ชื่อใหม่ ติดอีกแล้ว ขนาดออกนอกเมืองยังติดอีก ติดเลี้ยวขวาครับ ต้องเบี่ยงออกมา อ่ารถก็จะเข้าจะออกซอยนะครับ เสียเวลาก็จะเสียเวลาตรงนี้เนี่ยแหละ ออกมาอีกแล้ว ก็ต้องเบรก น่าเบื่อครับ น่าเบื่อบอกเลยครับ ในกรุงเทพ ไอ้นี่ถือว่าน้อยในชานเมืองนะครับ ใครที่อยู่ใจกลางเมืองนี่ต้องบอกว่าเก่งมากๆเลย ทำงานทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ได้ไงนะครับ อยู่ติดกับ เอ่อ ต้องเจอกับจราจรที่แบบว่า โอ้โห เป็นอย่างเงี้ย ยิ่งกว่านี้อีก ทุกวัน นี่อีกแล้ว ก็ต้องหยุดเพราะว่าเห็นไอ้รถดำมันจะเบี่ยงเลี้ยวแล้วยังไงยังไงก็ต้องหยุดนะครับ ขับมาเร็วๆก็ต้องมาเหยียบเบรกเพื่อเพื่อหยุดรถ เป็นอะไรที่น่าเบื่อนะครับ ไอ้นี่ก็คือ ให้ดูไปแล้วก็บรรยายไปบ่นไปนะครับ บ่นการจราจรในกรุงเทพไป เตรียมเลี้ยวขวาครับที่ปั๊มเอสโซข้างหน้าอยู่ทางขวามือเนี่ยฮะ เตรียมเลี้ยวขวา อันนี้ขอตัดก่อนนิดนึงนะครับกลัว กลัวไม่ได้เลี้ยวนะฮะกลัวทางตรงมาก่อน ถึงแล้วครับเคอรี่นะครับ ถนนเฉลิมพระเกียรติ รเก้านะครับสาขานี้ เดี๋ยวขอไปส่งก่อนนะครับครั้งนี้จะล็อกประตูดับเครื่อง มีแค่ชิ้นเดียว แต่ไงไงก็ต้องมาส่งนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือรวมกันทั้ง ลาซาด้า แล้วก็ ช้อปปี นะฮะมันก็คือมันก็สะดวกอะ รวมกันสองเจ้ามันอาจจะสิบชิ้นแปดชิ้นมันก็มาทีเดียวครั้งเดียวนะฮะมันก็คุ้มค่าอันนี้ ลาซาด้า ออเดอร์น้อยแล้วมาทีหนึ่งก็ สามสี่ วันอาทิตย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งออเดอร์เนี่ยฮะ มันก็จะเสียเวลาอย่างเงี้ยแหละครับ แต่ของเคอรี่ จะไปวางที่เคาน์เตอร์เลยไม่ได้นะฮะก็ต้องไปสแกนเองนะครับ ได้ใบมาแล้วก็ ลงชื่อเอาสินค้าไปวางใน ในคอกที่เขา จัดไว้แล้วก็เอาใบไปให้เจ้าหน้าที่นะถือเป็นอันเสร็จ ชิ้นเดียวน้อยกว่า ช้อปปีเมื่อกี้นี้ แต่ก็เสียเวลามากกว่านะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับกล้องนิดนึงนะครับ เวลามันโดนอะไรขโยกขโยกมันก็ตกมานะครับ ปรับให้มันตรงนิดนึง ขับออกไปแล้วนะครับ แต่ก่อนเมื่อ ปีก่อนมาส่งที่นี่มาเจอโดยบังเอิญนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ส่งสาขานี้หรอกครับ ไปส่งสาขาบางนาตราดกมสองนะครับ แต่ทางเข้าซอยมันแคบมาก มาเจออันนี้เหมือนกับเดินทางมันสะดวกกว่านะครับ ช่วงแรกๆคนมาส่งน้อย แต่ตอนนี้คนก็ส่งเยอะเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าสาขาอื่นนะครับ ด้านซ้ายเป็นหงกี่ วันนี้ขับเลยไปก่อนนะครับ ไม่ได้แวะ ด้านซ้ายมือจะเป็นปั๊มปตท.ที่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเติมประจำนะครับที่ปั๊มนี้นะ เอาละชิดขวาเพื่อขึ้นสะพาน ข้ามแยกศรีอุดมนะฮะ ชื่อแยกก็ เอาสองถนนมารวมกันนั่นคือ ศรีนครินทร์บวกอุดมสุข เอาศรีมาจากศรีนครินทร์ แล้วก็ อุดมมาจากอุดมสุขก็กลายเป็นแยกศรีอุดมนะครับ ข้างบนก็รางโมโนเรลสายสีเหลืองนะฮะ แต่อันนี้ต้องชมถือว่าก่อสร้างเร็วมากนะฮะ ใกล้เปิดแล้ว เดี๋ยวทดลองใช้งานให้ขึ้นฟรีเดี๋ยวต้อง ทดลองแล้วก็มารีวิวให้ดูนะครับ พอลงมาเสร็จก็ ชิดซ้ายเลยครับ เพราะว่าต้องเลี้ยวเข้าซอยอุดมสุข หกสิบ นะฮะ ถ้าช่วง สามโมงครึ่ง สี่โมงนี่ ตรงนี้นี่คือติดหนึบเลยนะครับ อันนี้ยังถือว่าเรียกได้ว่าว่างนิดนึง เลี้ยวซ้ายเข้าซอยอุดมสุข หกสิบ ครับ อยากให้กทมปรับปรุงไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ที่ รางระบายน้ำไอ้ฝาเนี่ยมันไม่ควรมาอยู่บนถนนนะฮะ มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ผมว่านะ อ่ะ ชิดซ้ายเตรียมเลี้ยวเข้าเซเว่น อีเลฟเว่น ร้านประจำทุกวันทุกครั้งนะฮะ หลังจากส่งสินค้า อย่างน้อยก็ต้องมากินกาแฟที่นี่นะครับ หรือไม่ก็ซื้อของซื้ออะไรตุนไว้นะฮะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจประจำวันนะฮะ ในการส่งสินค้าด้วย หน้าร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ มาซื้อกาแฟ โอเคครับ ไปก่อนครับ